เชอรี่บลันดีค่ะ วันนี้นะคะตามหาทั้งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพิ่งจะได้เจอค่ะหายากมากเลยเพราะว่าไม่มีขายนะคะในสต็อกไม่มีเลยค่ะ เป็นเชอรี่บลันดีนะคะ เชอรี่บลันดีนะคะ ตัวนี้กินแล้วจะทำให้มีความสุขนะคะ ถ้าอยากจะสุขต้องกินเชอรี่บลันดีค่ะเชิญค่ะ
ลองดูนะครับ อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดี
เราล้วนๆเลยเอา
อันนี้ดีมาก แคทนะคะเป็นผู้จัดการบริษัท Moringa for You ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็ประทับใจมากเลยค่ะ ได้มางานเลี้ยงวันเกิดของทางพี่โซฟี่นะคะ ที่เป็นกรรมการ บริษัท Moringa for You ค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่ทางบริษัทเนี่ยได้จัดงานเลี้ยงวันปีใหม่ให้กับพนักงานด้วยนะคะ ซึ่งทางทุกคนเนี่ยได้เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เพราะว่างานเนี่ยพรีเมียมแล้วก็มีเช็คเช็คเช็คนะคะ เป็นบาร์เทนเดอร์ด้วยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะวันนี้
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ คุณโซฟี่ขอบคุณอาจารย์เดวิดที่ให้โอกาสได้เข้ามาทำงานที่ Moringa for You ค่ะ เรารู้สึกเห็นโอกาสในอนาคตอะไรเงี้ยแล้วก็ มันใหม่มากการทำงานออนไลน์อยู่คนละที่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอที่นี่คือรู้สึกเป็นครอบครัวแล้วก็มาเจอพนักงานที่เนี่ยคือแบบรู้สึกอบอุ่นมาก <laughs> เหมือนบริษัทเนี้ยดูแลทั้งครอบครัวจนแบบได้ดูแลคุณปู่ด้วยคือได้ดูแลลูกของเราแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณทุกคนเลยที่แบบได้มาร่วมงานด้วยกันได้มารู้จักกันเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ยยิ่งมีงานนี้คือแบบ รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากคือจากแบบคือความเหนื่อยอะไรเงี้ย <laughs> การทำงานอะคือมันเหมือนแบบ เรารู้สึกว่าเหมือนอาจารย์บอกเป็น culture เป็นความสุขมันเหมือนมันย้ำแล้วว่าโอเคแบบคือที่เนี่ยคือแบบมันได้มากกว่าเงินมากกว่าหลายๆอย่างค่ะเป็นความสัมพันธ์เป็นครอบครัวอีกครอบครัวใหญ่หนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณที่ ทำให้เราได้มาอยู่ตรงนี้เนาะได้รู้จัก คุณเดวิดพี่โซฟี่รู้จัก อะไรอีกมากมายค่ะ รู้จัก พระเจ้าจากที่แบบว่าไม่เคยคิดเลย แต่พอเราได้ฟังได้รู้จักเลยเราก็เริ่มเปิดใจอะไรเงี้ยก็ ชีวิตก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ เจ้านายใจดีค่ะ
ครับ
สถานการณ์โควิดเนาะก็ทำให้หลายๆคนนะทั้งตกงานทั้งลำบากไม่ว่าจะการใช้ชีวิตส่วนตัวการดำเนินชีวิตนะฮะแต่เมื่อทุกคน ต้องอยู่ให้รอดนะฮะก็ต้องพยายามที่ใฝ่คว้าเพื่อจะหาหนทางโดยเฉพาะ อย่างที่บอกไว้ว่าเราได้มาเจอจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ทุกคนอาจจะมองว่าออนไลน์มันเป็นเรื่องตลกออนไลน์เป็นเรื่องที่ไม่น่าดูแต่ออนไลน์เป็นทางไม่ใช่เป็นทางเลือกนะคะออนไลน์เป็นทางรอดของทุกคนจ้ะโดยเฉพาะมาอยู่ในบริษัท Moringa for You นะฮะถึงแม้ว่าบางคนล้มลุกคลุกคลานมาเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็ค่อยๆที่จะพยายามเดินแล้วก็ยืนแล้วก็เดินนะฮะได้อย่างแข็งแรงโดยเฉพาะการที่เรามีบริษัทที่ดีนะฮะมีสวัสดิการให้กำลังใจกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ต่างๆนะฮะในรูปแบบของบริษัทเหมือน ครอบครัวเดียวกันเหมือนพ่อรักลูกนะฮะเราอยู่แบบครอบครัวนะฮะเรามีความรักความผูกพันซึ่งกันแน่นอนที่สุดค่ะ ฉันเกิดตรงนี้ฉันก็จะขอตายที่นี่ค่ะ
ขออวยพรวันเกิดให้พี่โซฟี่ค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ
โหเนี่ยฉลาดพูดมากเลย
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้พนักงานทุกคนด้วยค่ะ ก็ขอบคุณค่ะที่เปิดโอกาสให้หนูเข้ามาทำงานที่นี่ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุข
อืม
สุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
Happy Birthday ค่ะ ขอให้โซฟี่มีความสุขมากๆนะคะ เป็นที่รักของทุกคนอย่างยิ่งตลอดไปค่ะ ขอให้มีความสุขคู่กับคุณเดวิดตลอดไป ขอให้โมนิก้าจงเจริญ รายการต่อไปนะคะเพื่อสร้างความสัมพันธไมตรีกับพวกเราในกลุ่มร่วมงานกันนะคะ
ขอนายเป็นกล่องสุ่มได้ไหมอ่ะ
เราเป็น family เดียวกันนะคะ เราก็ซื้อของขวัญมาเพื่อมาแลกรู้อยู่แล้วว่าทุกคนมีสิ่งที่อยากจะได้อยู่แล้ว แต่นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะมอบให้กันและกันนะคะ
โอ้
ใครได้ของขวัญไปถูกใจไม่ถูกใจ ห้ามโกรธกันห้ามเกลียดกันนะคะเพราะเราบอกไว้แล้วว่าเราตั้งใจ
เดี๋ยวจะปล่อยงูไหมหรือยังไง มีปล่อยงูไหม
ที่จะ ให้ความรู้สึกที่ดีต่อกันเนื่องในวันเกิดของพระเจ้าวันนี้นะคะ วันคริสต์มาสค่ะ
โอ้
คนแรกเลยที่มาจับมอบโชคให้กับพวกเรานะคะ ขอเชิญเจ้าของวันเกิดค่ะ คุณโซฟี
ว้าว
Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
To you.
เอามือดันนิดนึง ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น เห็นไหมครับสุขสันต์เกิดขึ้นกับพวกเราค่ะรักทุกคนเราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ
Happy Birthday ค่ะ
ขอให้โมนิก้าจงเจริญ
เพราะวันเนี้ยเป็น
เออ
วันเกิดไม่ใช่งานเลี้ยงบริษัทเนาะแล้วก็เราก็จะคือจะให้ของขวัญของพนักงานนะคะ
เออ อืม
ก็เริ่มตั้งแต่ ใครเริ่มตั้งแต่ให้ผู้อาวุโสก่อนแล้วกัน
โอ้ผู้อาวุโสนะครับเนี่ยใคร
ใครเป็นผู้อาวุโส
อายุมากที่สุดนะครับ
เอาอาวุโสในการทำงานหรือว่าเอาอาวุโสในอายุดี
ในการทำงาน
อ่ะอาวุโสในการทำงานก็น่าจะเป็นน้องแท็บนะคะน้องแท็บอาวุโสในการ
อ่า อ่า โอ้นี่ถือว่ามาเป็นคนแรกเลยนะ
ในวันนี้นะเราจัด งานเลี้ยง ก็คือหลายอย่างก็คือแบบว่าเพื่อที่จะให้ทุกคนนะได้ happy แล้วก็ได้ใช้เวลาด้วยกันในการที่ สร้างความผูกพันนะคะ เราแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วคือไม่เพียงแค่งานนี้เท่านั้น <laughs> เรายังมีเรื่อยๆ Party หมูกระทะอะไรเงี้ย Party บนดอยนะคะก็เดี๋ยวก็อยากที่จะให้กำลังใจกับพนักงานทุกๆท่านแล้วก็ งานเหล่านี้แสดงไม่เพียงแต่แสดงถึงความสำเร็จของเราเท่านั้นแต่แสดงถึงความที่เราตั้งใจจริงๆในเรื่องของ จริงๆแล้วพี่โซฟี่กับคุณเดวิดเนี่ย เราแบบ เฉยๆมากกับความสำเร็จ เราต้องการแสดงถึงความผูกพันนะคะถ้าคุณแม่รู้หรือว่าคุณตั้มรู้ จะรู้ถึงแบบว่าเราสองคนเนี่ยคือ เน้นในเรื่องของความสร้างความสัมพันธ์ มากกว่านะคะในทุกอย่าง แน่นอนความสำเร็จมันจะตามมาเมื่อเราทุกคนมีความสามัคคีกันความผูกพันกันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะพี่โซฟี่เชื่อแบบนั้น
สิ่งนี้มากกว่าความสำเร็จของบริษัท สิ่งที่อาจารย์เดวิดผมได้คุยได้ใช้เวลาด้วยกัน ก็คือ บริษัทโต พนักงานโตไปด้วยกัน ผมมองว่าทุกคนจะคือ คนจริงและคือ คนที่จะพร้อมเผชิญไปด้วยกัน ซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้น ผมก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง และผมมองว่าทุกคนจะเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณนะครับ
ตบมือ
เสร็จแล้ว ขอบคุณมากนะครับสำหรับการที่ทุกคนมาอยู่ที่นี่ในวันนี้ ผมก็ รู้สึกว่าเป็นเวลาที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสพิเศษมากๆคราวนี้ คือ ประวัติศาสตร์ของบริษัทนั้นก็จะ บันทึกไว้ว่านี่คืองานเลี้ยงครั้งแรกนะครับของ Moringa for You นะครับแล้วมันก็จะเป็นอยู่ใน Guinness Book ของเรานะครับว่านี่คือ เหตุการณ์ที่คนทุกคนที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นคนที่เมื่อผ่านไปอีก3ปี5ปี10ปีมองย้อนกลับมานะครับคนที่อยู่ในอีก3ปี5ปีถัดไปเขาบอกโอ้เสียดายวันนั้นเขาไม่ได้มายืนอยู่ที่นี่แต่นี่คือคนรุ่นแรกที่สุดนะครับที่มาอยู่ด้วยกันแล้วผมคิดว่ามันก็เป็น ภาพความทรงจำนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีความจริงเหมือนอย่างที่โซฟี่พูดเมื่อสักครู่เราไม่ได้คิดว่า มันจะมา ไกลแล้วก็มาเร็วในขนาดนี้การที่เราเริ่มต้นจากการอยากจะท่องเที่ยวทั่วไทยหลังจากที่เรามาจากอเมริกาแล้วก็หลังจากที่เราขายสินค้าเนี่ยในเมื่อ ทุกอย่างมันเกิดมากขึ้นแล้วก็มันเป็นโอกาสทางธุรกิจแล้วมันก็สร้างชีวิตให้คนหลายคนเราก็เลยต่อยอดไปเรื่อยๆนะฮะนี่คือสิ่งที่เราพยายามทำแล้วเราก็คิดว่า คิดว่าตอนนี้พอมีหลายชีวิตเข้ามาเราก็พยายามที่จะยึดนโยบายเรื่องของเราไม่ได้ยึดนโยบายเรื่องของความอยู่รอดเป็นหลักแม้ความอยู่รอดเป็นเรื่องสำคัญแต่เรายึดนโยบายเรื่องของความสุขนะครับงั้นเราอยากให้ผู้บริหารก็ happy นะครับพนักงานก็ happy งั้นใครที่อยู่ร่วมกันได้คือคนที่ happy หมดนะครับแล้วก็อย่างนี้คือสิ่งที่อยากให้เป็น culture หรือเป็นวัฒนธรรมของพวกเราต่อไปและนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความรู้สึก สัมผัสของประกายของความ happy แล้วมันก็คงจะมีอะไรอะไรอะไรที่จะตามมาอีกในปี 2022 ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่มีส่วนร่วมกันครับ
มาเดินโน้ต
สำหรับปี 2022 ครับโอเค
ชัยโย
ชัยโยโอเค
ชัยโย
สำหรับปี 2022 ปี 2022
ชนยกเลยค่ะยกค่ะดื่มค่ะดื่ม
ไม่แข็งแรงไม่ได้นานเลย
ทนายเนี่ยสุดแล้ว